ว้าว สวยจังเลย ทะเลก็สวย ภูเขาก็ดี ที่เที่ยวใหม่กำลังฮิตเลย กำลังจะไปเที่ยวอยู่ใช่ไหมคะ หยุดฟังน้องเครดี้จากธนาคารไทยเครดิตก่อนค่ะ เพราะเที่ยวช่วงปลายปีนี้ รัฐบาลมีมาตรการเที่ยวดีมีคืนค่ะ เป็นมาตรการที่ทำให้เราได้เที่ยวและได้เงินคืนในรูปแบบของการลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ลดหย่อนได้สูงสุดถึง 30,000 บาท ไฮไลท์ที่เด็ดคือการเที่ยวเมืองหลักเช่น กรุงเทพ เชียงใหม่ ภูเก็ต สามารถลดหย่อนได้ 1 เท่าตามที่จ่ายจริงสูงสุด 20,000 บาท แต่ถ้าเที่ยวเมืองรองมี 55 จังหวัดทั่วประเทศ ได้สิทธิ์สุดพิเศษนำค่าใช้จ่ายมาหักลดหย่อนได้ถึง 1.5 เท่าของที่จ่ายจริง พูดง่ายๆ คือถ้าคุณจ่าย 20,000 บาท คุณเอาไปลดหย่อนได้ถึง 30,000 บาทเต็มๆ แต่การจะใช้สิทธิ์ให้ได้เงินคืนครบทุกบาท ต้องเข้าใจรายละเอียดให้ชัดเจนค่ะ ค่าใช้จ่ายที่เข้าเกณฑ์คือ ค่าที่พักและค่าอาหารเครื่องดื่ม จากร้านที่จดทะเบียนแวต และอย่าลืมต้องขอใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบที่มีชื่อ นามสกุล และเลขประจำตัวผู้เสียภาษี เลขบัตรประชาชนของเราอย่างชัดเจน เคล็ดลับการเก็บเอกสารที่ต้องจำให้แม่น 10,000 บาทแรก คุณใช้ใบกำกับภาษีแบบกระดาษ หรือ e-tax invoice ก็ได้ แต่ในส่วนที่เกิน 10,000 บาท จนถึง 20,000 บาท ต้องเป็น e-tax invoice หรือใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้น ดังนั้นอย่าลืมขอใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบ e-tax invoice กับผู้ประกอบการทันทีทุกครั้งก่อนที่จะจ่ายเงินด้วยนะคะ คุณสามารถใช้สิทธิ์ได้ถึงวันที่ 15 ธันวาคมนี้นะคะ วางแผนเที่ยวดีๆ ใครไปเที่ยวที่ไหนแล้วถ่ายรูปสวยๆ มาฝากเครดี้ด้วยนะ สิ้นปีแล้วอย่าลืมหาเวลาพักผ่อนให้กับตัวเอง น้องเครดี้จากธนาคารไทยเครดิตห่วงใยทุกคนนะคะ